นำเสนอโดย Man City Fan Thailand สถิติสุดแย่ เป๊ป ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครองสถิติเลวร้ายที่สุดในพรีเมียร์ลีก ด้านลบก็มีเหมือนกัน สถิติเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครองตำแหน่งนายใหญ่ที่มีผลงานเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก เนื่องจากทีมเรือใบสีฟ้าในยุคของเขายิงลูกจุดโทษได้อย่างย่ำแย่ที่สุด กวาร์ดิโอล่าสร้างชื่อได้อย่างยิ่งใหญ่นับตั้งแต่ย้ายมาคุมทีมแมนซิตี้ โดยถึงขณะนี้เขาพาทีมเงินถังผงาดรั้งเบอร์หนึ่งของประเทศได้อย่างเต็มตัวแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นซีซั่นที่ผ่านมาผู้จัดการทีมชาวสเปนพาทีมเรือใบสีฟ้าสร้างประวัติศาสตร์คว้าทริปเปิลแชมป์ได้เช่นกัน แถมซีซั่นนี้ทีมของกุนซือสกินเฮดยังได้รับการกะเกงว่าจะสานต่อความสำเร็จต่อไปได้อีก กระนั้นก็ดีล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน เดอะซันได้เผยข้อมูลว่ากูดิโอล่ามีผลงานที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก เนื่องจากทีมแมนซิตี้ของเขายิงลูกจุดโทษเข้าเป้าน้อยที่สุดคิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากโอกาส หกสิบสอง ครั้งที่บอลประทะตะข่าย สี่สิบสี่ ครั้ง สำหรับอันดับสองในข่ายนี้ได้แก่เชราอูริเย่สมัยที่เขาคุมทีมลิเวอร์พูลที่ยิงไป สามสิบหก ครั้งเข้าประตู ยี่สิบหก คิดเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยอลันเคอร์บิสลีย์อดีตนายใหญ่ชาวตันที่ยิง สามสิบ เข้าประตู ยี่สิบสอง คิดเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เซอร์บ๊อบบี้ร็อบสันอดีตกุนซือนิวคาสเซิลรั้งอันดับที่สี่ ยิง สามสิบสี่ เข้าประตู ยี่สิบห้า คิดเป็น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ดีเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอดีตนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนเวนเกอร์อดีตบิ๊กบอสอาร์เซนอลหนีไม่พ้นรั้งอันดับห้าและหกในข่ายนี้จากผลงานการยิง หนึ่งร้อยเก้า เข้าประตู แปดสิบสอง คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยิง หนึ่งร้อยสิบหก เข้าประตู แปดสิบเก้า คิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ มีการเผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่าแม้รวมแล้วทีมของกูดิโอล่าจะมีสถิติในด้านนี้เลวร้ายที่สุดแต่ซีซั่นก่อนแมนซิตี้ได้ยิงลูกจุดโทษในเกมพรีเมียร์ลีก สิบ ครั้งและส่งบอลเข้าไปตุงตะข่ายได้ เก้า ครั้ง ขณะที่ซีซั่นนี้ซึ่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกำชัยได้ สี่ นัดรวดเออร์ลิงฮาแลนด์สังหารจุดโทษพลาดในเกมบุกเฉือนชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่เขาแก้ตัวได้สำเร็จในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านทุบฟูแล่ม ห้า ประตูต่อหนึ่ง เรียกว่าก็คงจะเป็นสถิติเดียวที่ทำให้ป๋าดูแย่ได้แต่กระนั้นการยิงลูกจุดโทษพลาดก็คงจะไม่เกี่ยวอะไรกับป๋าท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องดูกันว่าแต่ละเกมผลสุดท้ายออกมาเป็นอย่างไรมากกว่านะครับ โผกุนซือแข้งยอดเยี่ยม เป๊ป คล็อป มิโตมะ ติดโผ พรีเมียร์ลีกเปิดชื่อ ห้า กุนซือ หก นักเตะชิงยอดเยี่ยมเดือนสิงหาคม เป๊ป กูดิโอลา เจอเก้น คล็อป อังเก้ โปเตโคกู ติดโผ ห้า กุนซือชิงยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกเดือนสิงหาคม ขณะที่คาโอรุ มิโตมะ ปีกไบรตัน มีชื่อเป็นหนึ่งในหกชิงยอดแข้งด้วย พรีเมียร์ลีกประกาศรายชื่อ ห้า ผู้จัดการทีมที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมออกมาแล้ว นำโดยเป๊ป กูดิโอลา นายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พาเรือใบสีฟ้าเก็บชัย สาม นัดติดในเดือนแรกของฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ส่วนอีก สี่ กุนซือที่มีชื่อเข้าชิงได้แก่ มิเกล อาร์เตต้า จากอาร์เซนอล เจอร์เก้น คล็อป จากลิเวอร์พูล เดวิด มอย จากเวสต์แฮม และอังเก้ โปเตโคกู จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ ขณะเดียวกันพรีเมียร์ลีกประกาศรายชื่อ หก นักเตะเข้าชิงแข้งยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมออกมาแล้วเช่นกัน ได้แก่ไตโว อโวนายี จากนอตติงแฮมฟอเรสต์ จารอดโบเวน จากเวสต์แฮม เจมส์แมดดิสัน จากสเปอร์ ไบรอัน เอมโบโม จากเบรนท์ฟอร์ด คาลูมิโตมะ จากไบรตัน และโรดี้ จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทั้งนี้พรีเมียร์ลีกจะเปิดให้แฟนบอลเข้ามาโหวตได้จนถึงวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน ก่อนจะประกาศผลรางวัลอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายน ที่จะถึงนี้ งานนี้ไม่ว่ารางวัลอะไร ทั้งป๋าและนักเตะซิตี้ก็มีส่วนร่วมด้วยทุกรายการ ก็อย่างที่ว่านะครับ ผลงานก็เห็นเห็นกันอยู่ แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน